ใครเสพติด Grab นะฮะแนะนำให้สมัครบัตรเครดิตใบนี้เลยนะสำหรับคนใช้ Grab โดยเฉพาะ บัตรเครดิตจาก Citi นะก็เป็นของธนาคาร Citibank นั่นเองนะครับซึ่งบัตรเครดิตของธนาคาร Citibank เนี่ยมีหลายอย่างมากๆเลยนะก็คือเข้าไปดูได้เลยครับกดลิงก์ข้างล่างเนี่ยเข้าไปดูได้เลยนะว่ามีหลายอย่างมากๆเลยแต่ในคลิปนี้นะฮะผมจะไม่แนะนำบัตรเครดิตสำหรับคนที่ชอบ Grab จริงๆนะฮะเนื่องจากว่าบัตรเครดิต Citibank เนี่ยตัวเนี้ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยสั่ง Grab แล้วก็แบบช่วยประหยัดเงินประหยัดอะไรได้เยอะเลยนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจสมัครก็กดลิงก์ข้างล่างเนี่ยแล้วเข้าไปสมัครได้เลยนะ สำหรับบัตรเครดิต Citi Grab นะฮะชื่อก็บอกมาอยู่แล้วนะว่าทำเพื่อ Grab โดยเฉพาะนะฮะสมัครวันนี้รับเงินคืนสูงสุด 3,400 บาท โดยแบ่งเป็นเงินคืนใน 1,000 บาทนะแล้วก็เป็นส่วนลด Grab อีก 2,400 บาท ซึ่งเงื่อนไขการรับของกำนัลเนี่ยต้องเป็นลูกค้าใหม่เท่านั้นนะฮะอันนี้ต้องเสียใจสำหรับลูกค้าเก่าด้วยนะครับต้องเป็นลูกค้าใหม่เท่านั้นนะถ้าเกิดเป็นลูกค้าเก่าเนี่ยต้องยกเลิกมาอย่างน้อย 12 เดือนนะ แล้วก็ต้องสมัครบัตรเครดิต Citi Grab เป็นบัตรหลักด้วยนะไม่สามารถสมัครเป็นบัตรเสริมได้นะสำหรับการจ่ายเครดิตเงินคืน 1,000 บาทเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีบัตรหลักเมื่อมียอดการใช้จ่าย 1 ครั้งภายใน 60 วันหลังจากได้รับอนุมัตินะครับก็คือแค่ 1 ครั้งเนี่ยก็จะได้เครดิตคืนทันที 1,000 บาทนะส่วนลดของ Grab 2,400 บาทเนี่ยจะส่งเข้าในบัญชี Grab ของสมาชิกบัตรนะครับก็คือมันจะเข้าไปในบัญชีของ Grab เลยนะ เมื่อมียอดการใช้จ่ายบน Grab อย่างน้อย 3 ครั้งภายใน 30 วันนะฮะซึ่งผมบอกได้เลยนะว่า 3 วันก็น่าจะได้แล้วแหละ <laughs> ถ้าเกิดคนใช้ Grab จริงๆนะ โดยจะแบ่งคูปองดังนี้นะครับก็คือเนี่ย Grab Food นะมูลค่า 100 บาทแต่ว่าต้องใช้จ่ายอย่างน้อย 300 บาทนะครับจำนวน 4 ใบนะอันนี้มูลค่า 400 บาท Grab Mart ยอดใช้จ่ายขั้นต่ำ500 บาทนะก็จะลด 100 บาทนะครับจำนวน 5 ใบนะมูลค่า 500 บาท Just Grab มูลค่า 20 บาทจำนวน 5 ครั้งนะก็มูลค่ารวม 100 บาท Grab Express หรือ Grab Bike นะมูลค่า 40 บาทจำนวน 5 ครั้งก็รวมมูลค่ารวมเนี่ย200 บาท Grab Car Premium หรือ Grab SUV นะมูลค่า 100 บาทจำนวน 4 ครั้งนะครับก็มูลค่ารวม 400 บาท แล้วก็ Rent มูลค่า 200 บาทจำนวน 2 ครั้งกับ Drive มูลค่า 200 บาทจำนวน 2 ครั้งครับก็มูลค่ารวมเนี่ยก็คืออันละ 400 บาทนั่นเองสำหรับรายละเอียดอื่นๆของบัตรนะก็จะมีดังนี้เลยนะรับคะแนน Citi Reward 10 เท่าทุกการใช้จ่าย 25 บาทบนบริการ Grab นะฮะก็คือให้คะแนนเพิ่มขึ้น 10 เท่าเลยนะ แล้วก็อัปเกรดสู่ Grab ระดับพรีเมียมนะใน 6 เดือนแรกของการสมัครสมาชิกนะครับซึ่ง Grab Premium เนี่ยมันก็จะมีอะไรที่เป็นเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับอันนั้นต้องไปดูใน Grab อีกทีนึง ส่วนลดการเดินทาง 15% ใน Grab นะครับเพียงใช้ส่วนลดเนี่ย Citi Grab นะก็จะได้ลดค่าเดินทางเวลาเราขึ้น Grab 15% 5% ส่วนลด 10% ทันทีเมื่อจองโรงแรมทั่วโลกผ่าน Agoda นะ รับคะแนน Citi Reward 3 เท่าทุกการใช้จ่าย 25 บาทในหมวดร้านค้าบริการสมาชิกออนไลน์และ ในหมวดช้อปปิ้งออนไลน์นะครับก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบใช้ Grab นะก็มันจะเหมาะกับคนที่แบบใช้ Grab เป็นหลักนั่นเองอะแหละสำหรับบัตรเครดิตตัวนี้นะใครใช้ Grab เป็นหลักเนี่ย มันจะคุ้มมากเลยนะแล้วยังสามารถไปใช้อย่างอื่นได้ด้วยนะอย่างเช่นเนี่ยการจองโรงแรมทั่วโลกเนี่ยหรือว่าการใช้จ่ายในหมวดร้านอาหารในหมวดการสมัครสมาชิกรายเดือนในหมวดช้อปปิ้งออนไลน์พวกเนี้ยเพราะว่าคนที่ใช้ Grab เนี่ยผมค่อนข้างเชื่อเลยนะครับว่าเขาน่าจะเข้ามาสู่โลกออนไลน์แล้วอ่ะเข้าใจใช่ปะผมเองก็เป็นคนหนึ่งละกันสำหรับคุณสมบัติและเอกสารที่ใช้ในการสมัครนะครับก็จะมีอย่างแรกเลยนะอายุ 20 ปีขึ้นไป สำหรับเอกสารที่ใช้ในการสมัครนะก็จะมีพนักงานบริษัทเนี่ย สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือสำเนาข้าราชการสำเนาบัตรประจำตัวของรัฐหนังสือรับรองรายได้สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดสำเนาบัญชีส่วนตัวย้อนหลัง3 เดือนนะส่วนเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาบัญชีส่วนตัวย้อนหลัง6 เดือนแล้วก็สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียน บริษัทย้อนหลังไม่เกิน6 เดือนนะครับวิธีการสมัครก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เข้าไปสมัครได้เลยนะฮะโดยเขาก็จะให้กรอกชื่อนามสกุลหมายเลขเบอร์โทรศัพท์อีเมลบัตรเครดิตที่ต้องการช่วงรายได้ต่อเดือนนะครับไม่นานก็จะมีพนักงานจากซิตี้เนี่ยโทรมาถามนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างคุยอะไรนิดหน่อยถ้าเกิดโอเคเนี่ย โอเคในขั้นที่1นะครับเขาก็จะส่งคนมารับเอกสารไปอีกทีหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบัตรเครดิต Citi Grab นะก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบใช้ Grab มากๆเลยนะคนที่สั่งอาหารสั่งอะไรผ่าน Grab เยอะๆเนี่ยใช้ตัวนี้มันก็จะช่วยประหยัดช่วยลดรายจ่ายลงไปได้ระดับหนึ่งเลยละกัน ก็แนะนำเลยกันนะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่อุตส่าห์ฟังจนจบคลิปนี้นะแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจสมัครก็สมัครข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะก็จะขอบคุณมากเลยกันนะครับ สำหรับคนที่สนใจบัตรเครดิตตัวอื่นๆหรือบัตรเครดิตของ Citibank ตัวอื่นเนี่ยก็ยังมีอีก2คลิปนะฮะก็จะมีบัตรเครดิต3แบบ3โปรโมชั่นนะที่ผมเคยรีวิวไปนะคลิปก่อนหน้านี้นะก็ลองกดเข้าไปดูได้นะเดี๋ยวจะรอคลิปต่อไปก็ได้นะครับเป็นบัตรเครดิต Citi Lazada นะครับสำหรับคนชอบซื้อของออนไลน์โดยเฉพาะซื้อในเว็บ Lazada เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยลดรายจ่ายไปได้พอสมควรเลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับยังไงก็รบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องผ่อนยืมกู้ออม เพจผ่อนยืมกู้ออม TikTok ผ่อนยืมกู้ออมด้วยนะฮะถึงอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายเท่าไหร่นะก็ช่วยๆกันนิดนึงแล้วกันนะครับก็จะขอบคุณมากเลยนะครับยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่อุตส่าห์รับฟังจนจบคลิปนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย